สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเรา Movies Dinner ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ ชวนชม นิยมหนัง วันนี้พวกเราจะมาชวนเพื่อนๆชมภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของวงการภาพยนตร์ค่ะ การกลับมาอีกครั้งของมหากาพย์การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนต่างก็ตั้งตารอ กับภาพยนตร์ Avatar Fire and Ash อวตาร อัคนีและธุลีดิน ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นภาค สาม แล้วนะคะ ในแฟรนไชส์ภาพยนตร์ Avatar วันนี้ค่ะพวกเราก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ภาค หนึ่ง แล้วก็ภาค สอง ก็คือ Avatar แล้วก็ Avatar The Way of Water ถือเป็นการวอร์มก่อนที่เราจะไปรับชมภาพยนตร์ Avatar Fire and Ash พร้อมกันในโรงภาพยนตร์วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ Avatar ภาพยนตร์ที่ได้ชื่อว่าเป็นจุดสูงสุดของวงการภาพยนตร์สมัยใหม่ ผลงานโดยผู้กำกับ James Cameron ที่ได้สร้างปรากฏการณ์ระดับโลก ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีภาพยนตร์ล้ำสมัย เข้ากับเรื่องราวการผจญภัยสุดยิ่งใหญ่ และประเด็นทางนิเวศวิทยาที่ลึกซึ้ง ในปี สองพันเก้า เป็นครั้งแรกที่เราได้สัมผัสประสบการณ์พิเศษจากภาพยนตร์อวตาร ณ ดวงดาวแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Pandora ซึ่งเป็นแหล่งของแร่ธาตุล้ำค่าอย่างอนอปเทเนียม ที่บริษัททรัพยากรธรรมชาติ อาร์ ดี เอ ได้เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์และทำลายสภาพแวดล้อมเพื่อขุดเจาะแร่ Jake Sully อดีตนาวิกโยธินที่ร่างกายไม่สมบูรณ์ เขาได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมโครงการอวตาร ซึ่งเป็นโครงการที่ใช้วิทยาการสร้างลูกผสมระหว่างมนุษย์กับชาวนาวี ซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองของ Pandora เพื่อใช้ในการสำรวจและเจรจา เจคใช้ร่างอวตารในการแทรกซึมเข้าไปในเผ่าโอมาติกายา เขาได้รับการสั่งสอนวิถีชีวิตจาก Neytiri ลูกสาวของหัวหน้าเผ่า จากภารกิจที่ตั้งใจจะเข้ามาสอดแนม เจคกลับผูกพันกับชาวนาวี ธรรมชาติของ Pandora และความรักที่มีต่อ Neytiri เมื่อ อาร์ ดี เอ ภายใต้การนำของพันเอก Miles Quaritch ตัดสินใจใช้กำลังทหารเข้าทำลายที่ตั้งสำคัญของชาวนาวีเพื่อขุดเจาะแร่ เจคต้องเลือกระหว่างภารกิจเดิมกับชาวนาวีที่เขารัก เจคถูกเข้าใจผิดว่าเขาทรยศหักหลังชาวนาวี เขาพยายามฟื้นความเชื่อมั่นในตัวเขาด้วยการออกตามหาอีกรานที่มีชื่อว่าโทรุก ซึ่งตามตำนานของชาวนาวี เชื่อว่าใครก็ตามที่สามารถขี่มันได้ เขาคนนั้นคือนักรบที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง และในที่สุดเจคก็ตามหามันพบ และสามารถขี่มันได้ เขาจึงได้รับการขนานนามว่า Toruk Makto เจคนำชาวนาวีเข้าร่วมรบกับกองทัพ อาร์ ดี เอ ในสงครามครั้งยิ่งใหญ่ สุดท้ายชาวนาวีได้รับชัยชนะด้วยความช่วยเหลือจากเอวา จิตวิญญาณแห่ง Pandora เจคตัดสินใจที่จะทิ้งร่างมนุษย์ และถ่ายโอนวิญญาณเข้าสู่ร่างอวตารอย่างถาวร เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของชาวนาวีอย่างสมบูรณ์ ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง สิบสาม ปีหลังจากภาคแรก Avatar The Way of Water หรืออวตาร วิถีแห่งสายน้ำ ก็เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ค่ะ เรื่องราวเกิดขึ้นกว่า สิบ ปีหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรก Jake Sully ได้สร้างครอบครัวกับ Neytiri พวกเขามีลูกด้วยกันหลายคน มีทั้งลูกแท้ๆ แล้วก็ลูกบุญธรรม แต่ความสุขก็ถูกคุกคามอีกครั้ง เมื่อมนุษย์ได้กลับมาที่ Pandora พร้อมกับกำลังพลมหาศาล และมีเป้าหมายที่จะทำให้ Pandora กลายเป็นอาณานิคมใหม่ของมนุษย์ พันเอกควอริชศัตรูตัวฉกาจได้กลับมาในร่างของอวตาร Recombinant โดยที่ความทรงจำของเขาก่อนที่จะตายถูกถ่ายโอนใส่ในร่างใหม่ ทำให้เขากลายเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม เพื่อปกป้องครอบครัวและชนเผ่า เจคตัดสินใจที่จะพาครอบครัวของเขาหนีออกจากป่าและขอความช่วยเหลือจากเผ่าเม็ดคายิน่า ซึ่งเป็นชนเผ่านาวีในท้องทะเล ครอบครัวของซัลลี่ต้องเรียนรู้วิถีชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งการดำน้ำ การสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตในทะเลอย่างทูคูน สิ่งมีชีวิตคล้ายปลาวาฬที่มีสติปัญญา และการพยายามปรับตัวให้เข้ากับชนเผ่าเม็ดคายีน่า ควอริชติดตามครอบครัวซัลลี่มาจนถึงทะเล สงครามครั้งใหม่เกิดขึ้นในท้องทะเล โดยมีการใช้ทูคูนเป็นเป้าหมายของการล่าอย่างโหดร้าย การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เกิดความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวซัลลี่ แต่พวกเขาก็เอาชนะควอริชได้ชั่วคราว และตัดสินใจที่จะยังคงอยู่ร่วมกันกับเผ่าเม็ดคายีน่า หลังจากบทสรุปที่ยิ่งใหญ่ในวิถีแห่งสายน้ำ การเดินทางของเจคและครอบครัวก็ยังไม่จบสิ้น และในปีนี้ค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งกับภาคต่อของความยิ่งใหญ่ที่คนทั่วโลกต่างก็รอคอย กับภาพยนตร์ Avatar Fire and Ash หรืออวตาร อัคนีและธุลีดิน ซึ่งในภาคนี้เนี่ยผู้กำกับ James Cameron ก็ได้เปรยเอาไว้ค่ะว่าจะมีการแนะนำชนเผ่านาวีใหม่ๆ ที่แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมบน Pandora รวมถึงอาจจะได้เห็นชนเผ่าที่มีด้านมืดและก้าวร้าวมากยิ่งขึ้น โดยเราจะได้พบกับ Varang ผู้ปฏิเสธสายสัมพันธ์กับเอวา จิตวิญญาณแห่ง Pandora ด้วยเหตุผลที่ว่าแม้ว่าชนเผ่าของเธอที่อาศัยอยู่ในแถบภูเขาไฟ จะได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติที่ทำลายล้างทุกสิ่งอย่าง ผู้คนสูญเสีย โศกเศร้า ร่ำร้องขอความช่วยเหลือ แต่เอวาก็ไม่ได้แยแส รวมทั้งการกลับมาของ อาร์ ดี เอ ที่แข็งแกร่งขึ้น และการแก้แค้นของควอริชที่ยังคงตามล่าเจคอย่างไม่ลดละ จะนำไปสู่สงครามครั้งใหญ่ที่จะกำหนดชะตากรรมของ Pandora เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการดำดิ่งสู่ความลึกของเรื่องราว ความสวยงามของโลกต่างดาว และการต่อสู้เพื่ออิสรภาพและครอบครัวอันเป็นที่รัก ในอวตาร อัคนีและธุลีดิน Avatar Fire and Ash การยกระดับเทคนิคพิเศษและภาพ ทรี ดี ที่จะนำเสนอโลกของ Pandora ในรูปแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน การสานต่อของมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ และแน่นอนค่ะเพื่อให้ได้รับประสบการณ์การรับชมขั้นสุด ก็ขอแนะนำให้รับชมในโรงภาพยนตร์ IMAX นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรง IMAX ทรี ดี High Frame Rate ค่ะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการฉายภาพที่ดีที่สุดในโลกภาพยนตร์ Avatar Fire and Ash อวตาร อัคนีและธุลีดิน รับชมพร้อมกันวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโรงภาพยนตร์ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วพวกเรา Movies Dinner ในรายการชวนชมนิยมหนัง จะมาชวนเพื่อนๆชมภาพยนตร์เรื่องอะไรในลำดับถัดไป ฝากติดตามกันด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะคะ หรือจะสนับสนุนค่าขนมค่าเครื่องดื่มระหว่างชมภาพยนตร์ให้พวกเราก็สามารถทำได้ผ่านช่องทาง Super Thanks ค่ะ พวกเราขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เพื่อนๆมีให้พวกเราเสมอมาเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ